ต่ออะไร
ริ้วรอยต่างๆ
มันก็จะต้อง แก่หมดแล้วอะ
ครับ
ตายเด็กเด็กรุ่นนี้นะคะคุณแม่คงต้องผวาเพราะว่าคนรุ่นจะหกสิบเนี่ยแต่ละ
เหี่ยวหมดแล้วอะ
ครับ
คนนี่ไม่ยอมแก่เลยตึงเปรี้ยเด็กรุ่นรุ่นใหม่
ตึงเปรี้ยเลย
ทั้งอาทิตย์นี้
ยี่สิบกว่าใครใครเหี่ยวนี่ตกใจ
คุณแม่ทั้งอาทิตย์นี้มีแต่หกสิบห้าสิบน้องน้องน้องตอนนี้ไม่ไหวแล้วคือต้องอายต้องอายจริงๆการดูแลตัวเอง
รู้สึกตัวรู้สึกตัวเองเนี่ยต้องบวกอายุไปอีกสิบปี
ต้องบวกไป
เอออะไรอย่างเงี้ย
ต้องรีบต้องรีบทำให้อายุเยอะละ
ครับ
อ๋อทีนี้คุณแม่ขาย้อนกันอีกนิดนึงพอคุณแม่บอกว่าเนี่ยพอแนะนำน้ำหยดลงหินอะไรถึงเราจะหยดแค่ไหนเนี่ยถ้าสมมติเราไม่โชว์ให้เขาเห็น
ฮะ ครับ อ่า
เขาทนเราไม่ได้แล้วเขาซื้อก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะเราต้องเสียตังค์เราไม่ได้ให้ฟรีถูก
ครับ
แล้ว
อ่า
ไหมคะ
ก็แล้วก็แพงด้วย
อ่า อ่าแล้วก็ราคาถ้าถ้าคนที่ไม่เคยใช้จะบอก
ราคา
อ่า
แพง อ่าแต่พอเราอุ้ยแบบว่าเราต้องการคือวัตถุประสงค์เราคือเราก็อยากได้ลูกค้าให้สวยด้วย
ค่ะ
ครับ
คือไม่ใช่ว่าเราเนี่ยทำแค่ธุรกิจว่าอยากแค่ขาย
ฮะ ครับ
อ่า
แต่ว่าคือเรารู้สึกว่าเราเอาสิ่งที่
เออ
ดี
เราฮะเราไม่ได้ตรงนั้น
ค่ะ อ่า
ครับ
ไอ้ตรงเงินน่ะมันจะตามมาเอง
อ๋อ
อ่า
สุดยอดมากๆเลยนะครับ
ความต้องการหลักๆคืออยากจะช่วยเขาให้เขาสวย
ความต้องการหลัก คืออะไรคะคุณแม่คะ
เราอยากให้เขาหายใช่ไหม
ความต้องการหลักของเราไอ้เงินนี่มันคือผลพลอยได้ค่ะ
คือมันเป็นความสุขนะคะ
นี่
อืม
เอ่อถ้าเรา แนะนำเขาไปแล้ว
ค่ะ
เขาเดินกลับมาแล้วหน้าใสเนี่ยมันทำให้เรามีความสุข
อื
เออเอาเคสดีกว่า
ม
ครับ
ค่ะ
เคสที่ทำให้คุณแม่รู้สึกมีความสุขที่สุด
ค่ะ
คือต้องเป็นเคสที่แบบว่าเหมือนกับเอาผลิตภัณฑ์ไปใช้
ครับ
แล้วเดินกลับมาบอกคุณแม่
อ่า
ว่าอะไรที่ทำให้คุณแม่แบบมีความสุขที่สุดเลยอ่ะ
จำลูกค้าคนนี้ได้แม่นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบเขามีปัญหาเยอะๆครับอ่า
เออ อย่างตัวแทนเนี่ยซูซานจำคุณแม่ได้เลยอ่ะ
ก็ใกล้ใกล้ตัวนะคะ
ค่ะเขาเขาพอตอนนั้นเขามีปัญหาถูกไหมคะเราให้เขาไปเหมือนแนะนำเขาไปพอเขากลับมาเขามาพูดอะไรกับคุณแม่คะ
ริ้วรอยค่ะค่ะ โอ้เขาก็ อืมเขาแบบว่าดีมากเลย
ครับ
เออ
ริ้วรอยเขาเคยแบบใต้ใต้ดวงตา
ค่ะ
ใต้ตามันเยอะ
เหมือนใต้ตามีเยอะ
ค่ะ
หน้าผากก็
เออ ค่ะ
ครับ
เยอะ
ค่ะ
แล้วก็หย่อนคล้อย
ค่ะ
อ่าอ่า
ก็ก็เยอะ
อ่า
เขา แล้วก็หน้าหมองคล้ำ
อืม
ค่ะค่ะ
อืม
เขาตอนนี้ใสปิ๊งเลย
อื
ค่ะ
ครับ
ม
ใสปิ๊งเลยทั้งริ้วรอยอะไรนะเขาหน้าเด็กเลยตอนนี้
โอ
อื
้
ม
ที่จริงวันนี้เออเขาก็อยากมาด้วย
จะเชิญเขามา อ๋อแล้วไม่พาเขามาล่ะคะคุณแม่ค่ะ
<laughs> อยู่ใกล้บ้านกัน
โน้เขาอายุเท่าไหร่คะคุณแม่
อายุอ่าตอนนี้สี่สิบหก
อ๋อ
ครับ
คุณแม่น่าจะพา
แต่เขาจะดูเด็กมาก
อื
ครับ
ม
น่าจะ
ดูเด็กมากวันนี้
มากับคุณแม่เลยนะ
น่าจะหนีบมา
ก็เขาก็อยากมาด้วย
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ไม่รู้ว่า ทางรายการ
จะสะดวกไหม
อ๋อ
จะจะ
อืมคุณแม่น่าจะบอก
ทีหลังแม่ถ้าเราเชิญมาใครจะมา
ครับ
ไม่เป็นไร
หอบมาให้หมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เอาอาทิตย์หน้าถ้าคุณเขาว่างวันไหนก็
ครับ ฮะ ครับ อ่า
มากัน
มาหนีบให้โอ้คุณแม่หนีบไม่ได้คุณแม่มาแล้วให้คุณเขามาแต่ถ้าคุณแม่มาออกอีกรอบก็ได้นะ
มากันได้อีก ครับ อ่า
ได้ได้
เออคุณแม่พาเขามาเลย
ครับ
ค่ะ
เขาขอบคุณคุณแม่ยังไงบ้างคะ
ครับ
ก็
ขอบคุณที่ทำให้หน้าเด้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาก็ไม่เปลี่ยนใจเลยแบบชอบ
ครับ
อ๋อ
มากเขาก็ใช้แบรนด์ดังๆมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่
อืม
ไม่เห็นผล
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋
อ๋
โอ้โห
อนี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเราเรามีความสุข
อ
ก็
ครับ
ค่ะ
มีความสุข
กับสิ่งที่เราทำ
ขนลุกเลยนะ
ถูกต้อง
ครับ
นี่ก็คือเหมือนแนะนำให้เขาแบบสวยเริ่มแรก
ค่ะแต่ยังไม่พอ
ฮะ
เขาไม่เชื่อแต่พอเขาสวยแล้วเขามาขอบคุณ
ครับ อ่า
เออเห็นไหมระยะเวลาสามปี
นะคะนี่คือความสุข
เขา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาต้องเสียเงินอยู่แล้ว
อ่
อ่า
เขาใช้
า ทุกอย่างคือต้องเสียเงิน
ก็ก็ของก็
ครับ
ค่ะ
ของแพงด้วย
อ่าแต่ไม่เห็นผล
ครับ
พอมาเจอบาโคนี่เห็น
ใช่ค่ะ
อ่า
ผลเออ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
นี่
ครับ
แต่ยัง
นี่
หน้าเขาหน้าเขาโอ้โหใสปิ๊งมาก
ไม่พอแค่นี้
ครับ
โอ้โหคุณ
ค่ะ
หน้าเขา
อ๋
แม่หย่อนขนาดนี้ต้อง
เด็กมาก
อ
เชิญมาออกรายการให้ได้คุณแม่ปล่อยให้ด้วยนะสี่สิบหกเกือบห้าสิบ
ครับ ฮะ เออครับ
ค่ะเห็นไหม
แต่วันนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่บางคนที่ชมรายการอาจจะพลาดโอกาสช่วงนั้นเดี๋ยวช่วงหน้า
ครับ ฮะ ครับ
เราจะพักกันแป๊บหนึ่ง
อ่า
อืม
เพราะว่านะคะท่านผู้ชมขาตอนนี้นะคะเป็นโอกาสของท่านผู้ชมทั้งคนที่อยากจะกระโดดกระเด้งนะคะมาทำธุรกิจส่วนตัวจะได้รู้กันค่ะว่าทำแล้วนะคะเราเนี่ยจะได้อะไรบ้าง
ฮะ ครับ อ่า อะไรบ้างอ่า
เนี่ยอย่างที่คุณแม่บอกเมื่อสักครู่นี้คือได้ความสุขกันแน่นอน
ครับ ครับ
นะแล้วได้ความสวยได้เงินเนี่ยมันจะยังไงแบบไหน
ครับ อ่า
แล้วก็คุณแม่อายุเท่าไหร่เนี่ยหน้าเด้งขนาดนี้แล้วทำยังไงนะคะถึงจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยนะคะอยู่ได้และขยายสาขาได้ไปเรื่อยๆแบบ
ครับอ๋อครับ
ค่ะ
คุณแม่
ครับ
เดี๋ยวคุณแม่จะมาปล่อยแล้วก็เปิดเคล็ดลับให้ในช่วงหน้าอีกสักครู่ค่ะ
ครับ ครับพักเบรกสักครู่ครับ
ค่ะ
บาโคนี่สวัสดีค่ะ ใช้สิคะ แล้วคุณจะสวย
หลายสิ่งในชีวิตเปลี่ยน แต่ผิวสวยใสของนาตาชาไม่เคยเปลี่ยน นวัตกรรมใหม่ บาโคนี่ ด้วยไข่มุก ไข่ปลาคาเวียร์ และทองคำบริสุทธิ์ สามอนุภาคพลังธรรมชาติจากออสเตรเลีย ที่สุดเพื่อผิวสวย บาร์โคนี่ศาสตร์แห่งความงามเพื่อท้าทายกาลเวลา โทร หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ ใช้สิคะ แล้วคุณจะสวย เคยไหม ที่รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มีใครเกิดมาพร้อมความสมบูรณ์แบบ แต่ความสวยใสเกิดขึ้นได้กับผู้หญิงทุกคน ด้วยศาสตร์แห่งความงามเพื่อท้าทายกาลเวลา ช่วยลดสิว ฝ้าแดด จุดด่างดำ ริ้วรอยหมองคล้ำ บำรุงให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ barcony กับ สาม ขั้นตอนความสวยครบสูตร ดีจริงพิสูจน์ได้ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า ไม่พอใจยินดีคืนเงินภายใน เจ็ด วัน barconyไฮโซ
Beauty Quiz สวยลับสมอง
ข้อใดคืออาหารสำหรับทารกแรกเกิด พิมพ์ ดอกจันหนึ่งน้ำมัน ดอกจันสองน้ำฝน ดอกจันสามน้ำนมแม่ ส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบของคุณมาที่ สี่หกเก้า สี่สี่หนึ่งหนึ่ง ลุ้นรับสิทธิ์ซื้อผลิตภัณฑ์ในราคาพิเศษ ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที หนึ่งชิ้น วันละ สิบ ท่าน ติดตามคำตอบท้ายรายการ และประกาศผลรายชื่อผู้โชคดีในวันถัดไป
บาโคนี่สวัสดีค่ะ ใช้สิคะ แล้วคุณจะสวย
อ่า
ท่านผู้ชมขาแม้ไม่ไปไหนกันละสิ
ครับโอ้โห
จะไปไหนได้ไงล่ะรอค่ะต้องรอ
นั่งรอกันเชียว
ต้องรอ
เออ
ต้องรอคนพิเศษและ
ครับ
พวกเรานั่งพูดตรงนี้เนี่ยรู้เลยนะ
พิเศษมากๆถูก
ฮะ
ว่าทุกคนไม่ลุกไปไหนเข้า
ต้อง
ครับ
ห้องนงห้องน้ำนี่ก็ไม่กล้าไปอ่ะอย่าเพิ่งอดเอาไว้
อั้นไว้ อ่า
ครับอ่านไว้ก่อน
อีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> เขาตอนเคารพธงชาติก็ค่อยเข้าแล้วกันน
ครับ
อ่าค่ะ
ครับ
ะนะ
แต่เมื่อกี้แอบได้ยินคุณแม่
ค่ะ
ครับ
บอกว่าหกแล้วยี่สิบหกเหรอคะคุณแม่หก
อ่า ครับ
ยี่สิบหกเหรอ
หรือสามสิบหกครับคุณ
หรือว่า
เออ
แม่
จะหก
ฮะจากหก
จะหก
อืม
โอ้แสดงว่าตอนนี้ห้าเก้า
ใช่ค่ะ
ว้าว
อ๋อไม่ได้ใบสองตัวงวดสิบหกนี้นะ
เป็นไง
ห้าสิบเก้าคืออายุของคุณแม่
ครับโอ้
คุณแม่การันตีเลยใช่ไหมคะ
โห
ใช่ค่ะ
ครับ
เห็นไหมห้าสิบเก้าคนทั่วไปเห็นไหมท่านผู้ชมค่ะไม่ไม่ยอมอ่ะคือจะมาให้ฉันเลขหกเดี๋ยวขอให้ฉันถึงก่อน
ดูไม่ออกแล้ว ขอหย่อนไว้นิดนึง
<laughs> ขอหย่อนไว้นิดนึงยังเลขห้าอยู่
ไว้ก่อน
ครับ
นี่แต่ว่าถ้าถามซูซานนะคะคุณแม่จะมีเราบอกคนอื่นหกสิบ
อ่า
หกสิบห้า เจ็ดสิบได้หมดเลยนะเพราะว่าเราหน้าเราเนี่ยมันไม่ใช่
ครับ อ่า
ใช่
เออคุณแม่ขามีคนเชื่อไหมหน้าเราเด้งนะเพราะดูใกล้ๆท่านผู้ชมลองกล้องเนี่ยซูมมายังไงเนี่ย
ครับ ครับ ผิวคุณแม่เนียนมาก
ที่คุณแม่บอกมีร่องมีเรื่องอะไรเงี้ยมันคือไม่มีมันตื้นอ่ะคุณแม่น่าจะเอารูปวันที่เราเจอกันวันแรกเนาะ
มันหายไปหมดแล้ว ครับ
อืมเดี๋ยวมาเที่ยวหน้า
เอ
อ่า
อ คือความแตกต่างอ่ะมันชัดเจนมาก
ครับ
ค่ะ
คือชัดเจนจริงๆเพราะตอนนั้นที่มาคุณแม่เพิ่งใช้ไปคืนเดียวไง
ครับ ครับ อ่า
ค่ะ
เออถ้ามีรูป before วันเนี้ยเปรียบเทียบให้นะทุกท่านจะโอ้โหเลยทีเดียว
นะ ครับ เอ อ
อืม
เออ
ฮะ
เฮ้ยนึกถึง
ทีนี้แหละ
อะไร
ยายอีกแล้ว
นะครับอยากจะ
กินส้มตำหิวเลย
เปล่าเปล่านึกถึงยายนึกถึงยายไม่ดูแลตัวเองเลย
เอาอีกแล้วยายโดนอีกแล้ว
อืม ยายยายโดนอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวกลับไปบ้านนะเดี๋ยวยายอึสเลยนะฮะ
เออ อ่ะงั้นอย่างนี้นะคะคุณแม่ค่ะเรื่องอายุคุณแม่จะหกสิบเนี่ยอีกแค่ปีเดียวแต่หน้าเด้งขนาดนี้
ครับ ฮะ ครับ
คุณแม่ค่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึงธุรกิจนะคะที่คุณแม่เนี่ยคือเริ่มต้นจากความเชื่อนะแล้วก็เริ่มต้นจากสิ่งที่เราเราสำเร็จจากตัวเราเองแล้วเราก็ถ่ายทอดออกคุณแม่บอกเลยนะคะท่านผู้ชมว่าความสุขในการทำธุรกิจเนี่ยคือความสุขที่เราได้ทำ
ฮะ ประสบความสำเร็จอืม ฮะ อ่า
อ่าแล้วก็ความสุขที่มันได้กลับมาแต่เงินเป็นผลพลอยได้
ครับ อ่าทีนี้แหละเรื่องเงินนี้แหละสำคัญ
อ่า คุณแม่บอกเงินมันจะมาเองเออ
ครับได้ข่าวครับคุณแม่ได้ข่าวคุณแม่ถอยรถป้ายแดงอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ เออ
<laughs> คุณแม่ยิ้ม
นี่ปกติเขาบอกว่าถ้าลงสาขาที่สามอ่ะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ก็จะต้องลงทุนเพิ่มใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แต่ทำไมคุณแม่ถึงยังมีเม็ดเงินไปออกรถอีกเออท่านผู้ชมอันนี้ต้องคิดนะ
เออ ครับคุณผู้ชมต้องคิดนะว่าผลตอบแทนมันดีแค่ไหนอ่า
เออ ค่ะ คุณแม่ไม่เล่นหวยนะจ๊ะท่านผู้
ครับ
ไม่เคยเล่น
ชม
ไม่
เลย
แน่
เล่นน
ไม่
ไม่เคยเล่น
ไม่เล่นทำ
ไม่เคยเล่น
ะ
เองอย่างเดียว
เลย
นี่คนนี้เลย
ครับ
เออไม่
เราเล่น
ไม่ไม่ไม่สนับสนุนให้ใคร
เออ ไม่สนับสนุน
อ่า
มันไม่ใช่
แต่ในเรื่องของ
อ่า
มันไม่ใช่
ความสวยคุณแม่สนับสนุนเต็มที่เลย
ค่ะ
อืม
อืม
คือเรียกว่ามันเป็นอะไรที่การพนันเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราไม่จับแต่ต้องไม่ได้
ครับ ครับ
คือบางทีเนี่ยอย่างสมมติบางคนเขาเล่นบางอย่างเนี่ยเห็นไหมพวกบอลที่เขาจับกันแต่ก่อนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ซ้ายกับขวาเองนะแต่หมดตัวกันเป็นล้านล้าน
อ่า ใช่
ไอ้แค่เลือกไม่ถูกฝั่งเนี่ย
ใช่ครับ
ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามีแค่สองฝั่งยังเลือกไม่ถูกไอ้หวยมีตั้งกี่ร้อยตัวที่จะเลือกถูกได้ยังไง
ครับ นั่นน่ะสิ อ่า
เพราะนั้นคุณแม่ไม่สนับสนุน
น่ะ
ไม่สนับสนุน
ครับแต่ในเรื่องความ
มาสวยดีกว่าเนาะ
ค่ะที่
สวยนะ
คุณแม่เนาะ
ฉะเชิงเทราก็มี
ครับ
ถึงกับผูกคอตาย
เอ
โอ
อ
้
เป็นหนี้เขาไงคะ
เป็นหนี้
ตาย
ไอ้เลือกฝั่งไม่ถูกเนี่ย
ไม่หรอกไม่หรอกไม่ใช่เป็นนี่อย่างเดียวไม่สวยด้วย
ค่ะ
ถ้าสวยเขาไม่ผูกถ้าสวยเขาไม่ผูก
ไม่สวยต้องเอาความสวยไปละ
เอาความสวย
ครับ
เออไปไปหาโอกาสอย่างเช่น
ไปไปทั้งชีวิตเลย
ครับ
ถูกต้อง
แบบว่าไปเป็นแบบบ้างไปอะไรเงี้ยได้หลายอย่างอ่ะงี้ถามคุณ
ใช่ใช่ค่ะ
ฮะ
แม่คุณแม่ขาพออย่างนี้เนี่ย ธุรกิจเนี่ยที่คุณแม่เนี่ยเรียกว่าอายุนะคะเมื่อสักครู่นี้พูดถึงอายุคุณแม่ละ
ครับ
ใครๆเห็นเนี่ยต้องไม่เชื่อ
อืม
คือด้วยที่ความเต่งความตึง
ครับ
ค่ะ
แต่เรามาหย่อนอยู่คำหนึ่งที่คุณแม่บอกว่า
ฮะ
ว่า
เดี๋ยวเงินมันจะมาเอง
เออ
คือคือคือแบบทำธุรกิจคุณแม่บอกเดี๋ยวเงินมันจะมาเองเนี่ยนักธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยคือเวลาทำธุรกิจหวังเงินก่อน
ครับ เอาหวังเงินก่อนนะ ครับ
อ่า
เออแต่คุณแม่เราเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจแต่คุณแม่กลับบอกว่าเดี๋ยวเงินมาเองแล้วมาเยอะด้วยนะ
หวังในเรื่องของความสุข อืม มาเยอะ
มีการวางแผนและทำยังไงคะคุณแม่คะโอ้มี
ครับ ได้ข่าวว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่
อ่า ค่ะ
แนะนำลูกค้าเองนะครับทำ
ค่ะ
marketing เองขยายเองใช่ไหมครับคุณแม่ใช้เทคนิคแบบไหนครับ
อืมอืม
อื
เทคนิคการดูแลสาขาที่เราดูแลอยู่
ม
ลูกค้า
อะค่ะลูกค้า
ครับ
อย่างฉะเชิงเทราเงี้ยค่ะเราดูแลเขายังไงคะเราถึงอยู่ๆเราถึงเอองั้นเราไปเปิดสาขาชลบุรีดีเพิ่มอีกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปิดที่นู่นอ่า ครับ
อืม
ก็ทำตรงนี้มันรู้สึกว่า
ค่ะ
ประสบความสำเร็จพอใจ
สาขาแรกอ่า
อ่า
พอใจแล้วก็
ผลตอบรับดี
ตัวสินค้าทำให้เราแบบว่า
ค่ะ
ไม่หนักใจ
ไม่หนักใจเลย
ค่ะ
มันตัวไหนๆดีอะ
ดีทุกตัว
ค่ะ
ปกติแล้วมันจะดีแค่ตัวเดียว
ครับ
อืม
แต่อันเนี้ย
ของบาร์โคนี่
คุณแม่ใช้แล้วรู้สึกว่า มันดีทุกตัว
อ๋
อืม
วันนั้นยาสระผมที่ส่งไปอ่ะ
อ
ครับ
ค่ะ
มันรั่วมันแตก
ครับ
ค่ะ
ปกติก็ใช้อะไรก็ได้
ครับ
ค่ะ
พอมาใช้ก็ติดใจ
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยบอกต่อลูกค้าไป
อ๋
ครับ
ดูหยิบอะไรขึ้นมาใช้แม้กระทั่งลิปที่ทา
อ อ่า
ลิปเพอร์เฟก
ค่ะ ลิปบำรุงริมฝีปาก
ปกติแล้ว ปากจะเป็นร่องเยอะแล้วก็คล้ำ
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ทาสีอ่อนๆก็ทาได้
อ๋อ
อ๋อเพราะใช้ Perfect นั่นเอง
คือเหมือนกับแต่ก่อนเนี่ยก็คือเราจะคล้ำแล้วก็เป็นมี่ร่องมีร่องเกี่ยวกับร่องปาก
ใช ใช่มีร่องเยอะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ร่องเยอะ
แล้วทีนี้เวลาเราทาสีอ่อนมันจะเห็น
ครับ
ใช่ค่ะ
คุณแม่ก็ต้องเน้นทาสีสีแรงแรงสีแบบ
เข้มนิดนึง
อืม
ต้องมีรองรองพื้น
เข้มหน่อย แล้วก็ต้องมีรองพื้นบนริมฝีปาก
รองพื้นด้วย
ติดอ่า
ด้วยอ่า
แต่ตอนนี้ไม่ต้องละ
แต่ก็คือพอมาใช้ตัวลิปเพอร์เฟก
ครับ
อย่างบางคนมองข้ามนะคุณ
ใช่
ฮะ
แม่คือแบบว่าเหมือนมองข้ามความสำคัญอ่ะ
อ่า
ใช่
คือทาลิปกลบทาลิปกลบ
ครับ
ค่ะ
แต่เราบางครั้งเนี่ยเสาร์อาทิตย์หรือบางทีเราไปทานอาหารแล้วลิปมันออกอ่ะ
อ่า
มันจะเห็นเลยคือเราก็จะรู้ตัวเอง
ริ้วรอย ใช่
อ่า
อ่าคุณแม่ก็เลยแบบว่าลองเอาตัวลิปเพอร์เฟกมาทา
ครับ
อ่าแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะทาสีอ่อนได้เลย
ฝีปากชุ่มชื้น
ได้ตอนมาไม่ได้ทาลิปเลย
เอ
อ่า
เพิ่งมาทาที่นี่
อ
อ่า
เออ
เพียวๆสด
นั่นคือแสดงแสดงว่าคุณแม่กำลังจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านว่า
เพิ่งมาทาที่นี่
ค่ะ
จริงๆผลิตภัณฑ์เนี่ยทั่วไปเนี่ยบางยี่ห้อเขาอาจจะดีแค่หนึ่งตัว
ค่ะ
ใช่
อืม
มาเป็นตัวชูโรงนะครับ
ใช่
ค่ะ
แต่เราไปแนะนำคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาแต่สำหรับบาโคนี่เนี่ยไม่ว่าคุณแม่จะแนะนำตัวไหน
อืม
ๆค่ะ
ให้กับคนที่เขามีปัญหาไม่เคยผิดหวังเลย
เออ
อืม
นะครับ
คือดีทุกตัว
ฮะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการทำธุรกิจตรงนี้คือความสุขล้นเลยไม่มี
ค่ะ
ครับ
ความทุกข์เลยใช่ไหมคะคุณแม่ไม่